ขยายระยะเวลาอีกแล้วก็จะสิ้นสุดกันที่ 30 กันยายน เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็ถือเป็นการสิ้นสุดของศบค
ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าส่งผลทำให้เงินทั่วโลก <coughs> นะครับได้รับผลกระทบไปด้วยไทยก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับอัตราค่าเงินของไทยอ่อนค่าอยู่ที่ 37.8 บาทต่อ1ดอลลาร์สหรัฐ นะครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์จนถึงขนาดนี้นะครับผมเรียนหุ้นส่วนว่าการเลิกพรก.ฉุกเฉินเป็นทางออกแล้วสำหรับรัฐบาลตัวแปรตามที่มันตามมาไม่ว่าจะเป็นยกเลิกศบค นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคประจำถิ่นเป็นสิ่งที่ทำได้ถูกต้องเมื่อเกิดสถานการณ์วิกฤตก็ใช้วิธีการยกระดับ การใช้กฎหมายโดยใช้หลัก Civil Law ให้มาก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคือเรื่องการเลิกพรก.ฉุกเฉิน นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือการเลิกพรก.ฉุกเฉินและจะเอายังไงต่อนะครับจะบริหารจัดการประเทศอย่างไรในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองและที่สำคัญไปมากกว่านั้นม็อบ มาชุมนุมนะฮะแล้วรัฐบาลจะแก้ไขปัญหาอย่างไร
มันก็เป็นแผน ปฏิบัติการกับ โรคติดต่อเฝ้าระวัง ทุกโรคเหมือนกัน การที่ คณะกรรมการโรคติดต่อเขา มีมติให้ ลดระดับจากการเป็นโรคติดต่ออันตรายมาเป็นโรคติดต่อที่ควรเฝ้าระวัง นะครับก็มันมีโรคแบบนี้ อยู่ประมาณ50 กว่าโรค นะครับเขาก็มีแผนพื้นฐานของเขาอยู่แล้วนะ
แสดงว่าดูแล้วโควิดเนี่ยไม่ได้รุนแรงอันตรายหรือฉุกเฉินเหมือน
ก็ ดูจาก ข้อมูลผู้ป่วยนะครับอาการผู้ป่วยการดำเนินโรค ความ พร้อมในการให้การรักษาพยาบาล นะครับ ยาเวชภัณฑ์ที่มีอยู่ก็น่า ทางคณะกรรมการโรคติดต่อซึ่งก็ประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒิ นะครับเป็นอาจารย์แพทย์อาวุโสเป็น ทีมงานที่เกี่ยวข้องกับด้านโรคติดต่อเนี่ยเขาก็ประชุมกัน
ว่าตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดก็ในภาพรวมของโลกก็ดีขึ้นนะครับ รายใหม่ก็มีแนวโน้ม ลดลงรวมถึงผู้เสียชีวิตลดลงนะครับแล้วก็ ปัจจุบันนี้ประชาชนและผู้ประกอบการก็สามารถดำเนินชีวิตแล้วก็ขับเคลื่อนกิจกรรมทางเศรษฐกิจและกิจกรรมทางสังคมทั้งหลายให้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ มีการปรับให้โควิด -19 จากโรคติดต่ออันตรายมาเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังและได้มีการจัดทำกรอบนโยบายแนวปฏิบัติของภาครัฐเอกชนประชาชนนะครับภายหลังโควิด -19 ได้ปรับเข้าสู่การเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังอย่างชัดเจนซึ่งเราได้ดำเนินการกัน ต่อเนื่องกันมาในระยะหลังเนี่ยนะครับถ้าท่าน ผู้ชมได้รับทราบนะครับก็ทางท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้วางแนวทางนี้ไว้สักประมาณหนึ่งแล้วนะครับจากการประชุมหลายๆครั้งที่ผ่านมาทุกอย่างก็เป็นไปตามการคาดการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้มติที่ประชุม นะครับก็ได้ให้มีการยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักร ซึ่งได้ลงวันที่ 24 มีนาคม 2563 และการขยายระยะเวลาของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรในคราวที่ 19 ลงวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 รวมทั้งบรรดาข้อกำหนดประกาศและคำสั่งที่นรม.และครม.ท่านนายกรัฐมนตรีและ คณะรัฐมนตรีนะครับได้ใช้อำนาจแห่งการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั้งหมด โดยให้มีผลในวันที่ 30 กันยายน 2565 เป็นต้นไป นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ ขยายระยะเวลาอีกแล้วก็จะสิ้นสุดกันที่ 30 กันยายน เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็ถือเป็นการสิ้นสุดของศบคนะครับ
ยกเลิกพรก.ฉุกเฉินจะมีผลตั้งแต่วันที่ 30 กันยายนนะครับ เนื่องจากว่าพรกเก่าเราเนี่ยก็ สิ้นสุดวันที่ 30 นะครับ ก็ตามกฎหมายก็ต้องดำเนินการตามนี้นะครับ กลไกต่อไปก็จะเป็นคณะกรรมการโรคติดต่อ แห่งชาติโดยรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านจะดูแลนะครับ แล้วก็เหนือจากนี้ไปก็จะเป็นครม.แล้วก็เป็นรัฐบาลโดยท่านนายกนะครับ การยกเลิกพรก.ฉุกเฉินที่ท่านถามแล้วก็มีความกังวลว่าเลิกเพราะอะไร ก็เรียนว่า จริงๆถ้าท่านติดตามการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 ของศบคของรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยโดยท่านนายก ท่านประยุทธ์นะครับ ได้มีการดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนในอดีตที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะนั้นมันมีจุดที่จะต้องพิจารณาแล้วก็ประเมินพอถึงจุดที่เหมาะสมก็คือจุดที่เป็นไฮไลท์ในช่วงนี้ก็คือการ สถานการณ์ที่ดีขึ้นแล้วก็สาธารณสุขประกาศเป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวัง เพราะนั้น กฎหมายปกติใช้ได้แล้วนะครับ ก็ดำเนินการตามแผนตามขั้นตอนที่ได้วางไว้ครับ
ในเชิงปรากฏการณ์นะพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นประธานในการประชุมก็ ได้มีการหารือนะครับในที่ประชุมศบคชุดใหญ่ก็สรุปว่าต้องมีการยกเลิกนะครับพรก.ฉุกเฉิน นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็มีการยกเลิกสอช.เข้าไปฮะศบคนะครับการยกเลิกศบคนะครับคือศูนย์ควบคุมโควิด -19 นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีการลงนาม นะครับให้โควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่น WHO นะครับหรือองค์การอนามัยโลกนะครับได้มีการประกาศเตือน นะครับบอกว่าอย่าเพิ่งวางใจนะครับสถานการณ์อาจจะกลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่ง นะครับสำหรับสถานการณ์โควิด -19 นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจสื่อมวลชนก็ถามมาม็อบจะมาจะแก้ไขปัญหาอย่างไร นะครับ แอนเนสตี้นะครับองค์กรเอกชนของต่างประเทศก็เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในฮะก็มาเคลื่อนไหวเรียกร้องให้มีการยกเลิกพรก.ฉุกเฉิน นะครับเกิดขึ้นประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคือหลังจากนี้รัฐบาลควรจะบริหารประเทศในลักษณะไหนหลังจากที่มีการยกเลิกพรก.ฉุกเฉินไปแล้วศบค.ก็ยกเลิกไปแล้วนะครับประกาศให้โควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่นหน้ากากก็ไม่ต้องใส่แล้วตกลงประเทศจะไปทิศทางไหนดีถ้ามีม็อบเกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ฮะผมเคยอธิบายหุ้นส่วนนะบอกมาแล้วตั้ง 2-3 เดือนแล้วบอกว่าจะจำเป็นจะต้องมีการถ้าจะเริ่มต้นแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสิ่งแรกที่จะต้องทำ คือต้องยกเลิกพรก.ฉุกเฉิน ยกเลิกศบค นะครับซึ่งตัวแปรตามมาพอยกเลิกพรก.ฉุกเฉินเสร็จทุกอย่างก็ไล่เป็นโดมิโนเลยตัวแปรตามมาก็คือต้องเป็นโรคประจำถิ่นเปิดเศรษฐกิจเต็มรูปแบบ นะครับสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเพราะชีวิตประชาชนโดยส่วนใหญ่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ค่อนประเทศไปละมีบางส่วนไม่ยอมฉีด นะครับก็สามารถไปทำการฉีดได้ นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็ต้องมีการใช้บังคับใช้กฎหมายยาบางตัวนะครับที่รัฐบาลจะต้องวางข้อ ตกลงวางระเบียบที่ใช้ในการบังคับใช้นะครับเพราะเป็นโรคประจำถิ่นเป็นโรคปกติไปแล้วนะครับไม่ต้องจ่ายเงินนะว่าง่ายๆนอกจากนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือพอมีการประกาศยกเลิกพรก.ฉุกเฉินแล้วมันจะไปทางไหนต่อนี่คือสิ่งที่ยากมาก นะครับ30 กันยายนเป็นต้นไปก็มีการยกเลิกพรก.ฉุกเฉินหลังจากนี้จะทำยังไงผมอธิบายหุ้นส่วนให้คร่าวๆนะฮะหลักการบริหารประเทศมันเหมือนกับการดึงได้ การดึงได้ถ้ามันตึงจนเกินไปเนี่ย คนก็จะเครียดสภาวะเศรษฐกิจก็จะตามมานะครับคือตกต่ำ นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นหลังจากวันที่30 กันยายนพุทธศักราช 2565 ไม่ต้องบอกก็รู้สถานการณ์ทางการเมืองจะเปลี่ยนแปลงไปจะหนักขึ้นไหมหนักขึ้นสภาวะเศรษฐกิจจะตกต่ำไหมตกต่ำตอนนี้การยกเลิก ศบคการยกเลิกพรกฉุกเฉินก็เพื่อต้องการที่จะให้อินคัมกระตุ้นเศรษฐกิจให้มากขึ้น ญี่ปุ่นจะใช้เวลาในการทำเหมือนกันจะใช้เวลาในการ2 ปีเปิดประเทศ เขายังคงเจอปัญหาญี่ปุ่นเป็นเกาะเจอภัยธรรมชาติมากขึ้น นะครับสำหรับประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ ถ้าม็อบมาต้องทำยังไง อะไรที่มันตึงเกินไปตอนนี้คนไม่รู้สึกไอ้มี ฉุกเฉินไม่ฉุกเฉินคนไม่รู้สึกอะไร นะครับแต่ พอเลิกไป นะครับและถ้าสถานการณ์มันแย่เกี่ยวข้องกับเรื่องม็อบเนี่ยทุกคนบอกโอ๊ยมันต้องใช้พรบความมั่นคงนะต้องใช้พรกฉุกเฉินต้องใช้กฎอัยการศึก จริงๆแล้วมันมีแหละฮะ มีพรบชุมนุมอยู่แล้ว มันมีพรบชุมนุมอยู่แล้วที่ต้องมีการขออนุญาต โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับจะชุมนุมจะต้องขออนุญาต นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้มีสถานที่ในการจัดการชุมนุมเนี่ยหลายพื้นที่ นะครับซึ่งก็จะลดปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนใครจะชุมนุมก็ชุมนุมไป ถ่ายทอดสดก็ถ่ายทอดสดไปอย่าไปสร้างความเดือดร้อนอย่าไปอยู่บนท้องถนนเป็นใช้ได้ นะครับประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นถ้าสมมุติล่ะม็อบลงบนถนนล่ะ นะสถานการณ์ไม่ปกติล่ะรัฐบาลควรจะทำยังไงนะฮะประการแรกเรื่องดุลพินิจเรื่อง นะครับพรบชุมนุมเนี่ยเป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรถ้าควบคุมไม่อยู่รัฐบาลสามารถยกระดับด้วยการประกาศใช้พรบความมั่นคงได้ นะครับและถ้าไล่ลำดับเกิดการก่อการร้ายเหตุการณ์หนักหน่วงขึ้นมาก็พร้อมที่จะประกาศใช้พรกฉุกเฉินได้อีก บางคนไม่เข้าใจ บอกให้ประกาศใช้กฎอัยการศึกไปเลยไม่ใช่นะกฎอัยการศึกมันใช้อีกรูปแบบหนึ่ง นะครับยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองมันลึกซึ้งนะตอนนี้อย่างที่ผมเรียนมันต้องหย่อนแล้วไม่หย่อนไม่ได้ตอนนี้ก็หย่อนแล้วถือว่าถูกทางแล้วอันนี้ถูกทางก็ถูกทางอันไหนผิดก็ผิดนะครับสถานการณ์จากนี้ไปมันยากไหมมันยาก ตรงที่ว่าหลังจากพลเอกประยุทธ์กลับมาแล้วจะบริหารประเทศอย่างไร นี่คือสิ่งที่ยากมากเพราะอะไร เพราะปัญหาเศรษฐกิจนะที่จะตกต่ำ เพราะปัจจัยภายนอกประเทศความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริการัสเซียและจีน ใช้ยูเครนเป็นสมรภูมินะครับตอนนี้มีการระดมพลทำสงครามครั้งใหญ่สะท้อนให้เห็นว่าไม่ต้องบอกก็รู้ สถานการณ์จะหนักหน่วงในไตรมาสที่ 4 การหนักหน่วงในไตรมาสที่ 4 นั้นหมายความว่าถ้าไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์สับสนในเหตุการณ์ไม่วางกลยุทธ์ทางการเมืองนะครับไม่ปรับคำตรี นะฮะไม่ปรับแผนครั้งใหญ่วางกลยุทธ์เป็นรูปแบบของมหภาคแน่นอนฮะเราก็จะไปอยู่ในโครงข่ายของประเทศอื่นๆในโลกที่สภาวะเศรษฐกิจจะถดถอยและตกต่ำดูตัวอย่างสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญ ซึ่งตอนนี้เฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 0.75% นะครับเพิ่มขึ้นเป็นระลอกที่ 3 แล้วสะท้อนให้เห็นถึงสภาวะถดถอยอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้น ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าส่งผลทำให้เงินทั่วโลก <coughs> นะครับได้รับผลกระทบไปด้วยไทย ก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับอัตราค่าเงินของไทยอ่อนค่าอยู่ที่ 37.8 บาทต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ นะครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์จนถึงขนาดนี้นะครับผมเรียนหุ้นส่วนว่าการเลิกพรก.ฉุกเฉินเป็นทางออกแล้วสำหรับรัฐบาลตัวแปรตามที่มันตามมาไม่ว่าจะเป็นยกเลิกศบค นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคประจำถิ่นเป็นสิ่งที่ทำได้ถูกต้องเมื่อเกิดสถานการณ์วิกฤตก็ใช้วิธีการยกระดับ การใช้กฎหมายโดยใช้หลัก Civil Law ให้มากขึ้นโดยกฎหมายที่รัฐกำหนดนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ ยิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพี่ไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีในความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกฉานสานเส้น แม้กระทั่งยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ลมเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นลมเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ